ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສຸຂຸສຸຄົນເດີ້ มาอยู่กับช่องน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ Channel นะคะ ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องการ์ตูนกันด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนอ่ะ ดูโฆษณาให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะ จะได้มีค่าขนมนะคะ ขอบคุณมากๆเลย FC ที่คอยสนับสนุนดูโฆษณาให้น้องการ์ตูนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ น้องการ์ตูนก็ได้เก้าอี้มาใหม่นะคะ FC ก็นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยนะคะ เนื้อผ้าดี นั่งสะดวกสบายนะคะ เก้าอี้กางเต็นท์ค่ะทุกคน คือน้องการ์ตูนก็สั่งมานะคะ เห็นว่ามันน่ารักดีก็มาถ่ายคลิปเนาะ ถ้าแบบว่า น้องการ์ตูนก็อยากมีโต๊ะนะ เดี๋ยวรอดูว่าน้องการ์ตูนจะมีโต๊ะวันไหนเนาะ <laughs> ก็อยากมีนะคะ เพราะว่าเวลาเราอัดคลิปถ่ายคลิปใช่ไหมคะ มันจะได้สะดวกสบายเนาะ วันนี้นะคะ น้องการ์ตูนก็จะมาพูดถึงเซเว่นประเทศลาวนะคะ ทุกคน คือจะเปิดอีกนะคะ คือเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเซเว่นสาขาแรกสาขาเดียวในประเทศลาวนะคะ คือขายดีมากๆ สินค้าแทบจะหมดทุกชิ้นเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็คืออาหารการกิน สินค้าคุณภาพของประเทศไทยนะคะ มันดีจริงๆค่ะทุกคน มันดีจนสินค้าไปเปิดสาขาแรกสาขาเดียวก็คนรุมกันใหญ่เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเด็กนักเรียนนะคะ พวกเด็กนักเรียนหรือว่าจะเป็นนักศึกษานะคะ ออกเลิกเรียนมาอย่างนี้เนาะ ก็มีเซเว่นให้เข้าใช่ไหมคะ มันก็แปลกๆใหม่ๆ เด็กพวกวัยรุ่นอย่างเราก็อยากเข้าอยู่แล้วนะคะ คือเซเว่นนะคะ มันมีทุกอย่างจริงๆอะ จริงๆ ถ้าอะไรขาด เราก็ไปเซเว่นได้ใช่ไหมคะ มันเหมือนการช้อปปิ้งอีกอย่างหนึ่งอะนะ จริงๆนะคะ คือน้องการ์ตูนเข้าไปอะ มันเหมือนแบบว่าหลากหลายมากๆ แล้วก็เรียงสวยมากนะคะ สินค้าเขานะคะ ก็คือจัดเป็นระเบียบมากๆ จริงๆ น้องการ์ตูนก็ประทับใจในเซเว่น คือเขาจัดอะ วางของเป็นระเบียบมากๆเลยนะคะ ยี่ห้อไหน ชิ้นไหน ขนมอะไรนะคะ ก็อยู่ตรงล็อกนั้นนะคะ เวลาเราไปแล้วก็จำได้นะคะว่ายี่ห้อนี้มันอยู่ล็อกนี้ใช่ไหมคะ ก็รู้สึก คนลาวรู้สึกว่าประทับใจในเซเว่นจริงๆอะ แล้วก็ของหมดเร็วมากนะคะ เปิดวันแรกอะ ของหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็คือจะเปิดสาขา 2 อีกแล้วนะคะทุกคน คือยังไม่ถึงเดือนเลย สาขา 2 ก็มาแล้วนะคะ โอ้โห คือ นับได้ว่าเป็นกระแสดีมากๆเลยที่มีเซเว่น-อีเลฟเว่นไปเปิดที่ประเทศลาวนะคะ คือสาขาแรกก็ปังใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้ขยายสาขาอีกนะคะ ก็คือสาขาที่ 2 นะคะ ก็อยากเปิดเนาะ ก็รู้สึกว่ามันขายดิบขายดีนะคะ รู้สึกว่า โอ้โห ของสินค้าประเทศไทยมันดีจริงนะคะ คือน้องการ์ตูนจะบอกว่ายังไงอะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกอะ คือสินค้าไทยอะ ประเทศลาวไม่มีใครไม่รู้จัก อันนี้กล้าพูดเลยนะ ไม่มีใครไม่รู้จัก รู้จักหมดนะคะ ว่าประเทศไทยเป็นยังไง ว่าสินค้าไทยเป็นยังไง ใช้ดีไหม อร่อย <coughs> อร่อยไหม อย่างนี้ใช่ไหมคะ คือมันดีนะคะ คือคนลาวก็รู้หมดว่าสินค้าไทยอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะว่าเราโตมาด้วยการดูทีวีไทยที่น้องการ์ตูนได้บอกแหละ ที่คลิปที่แล้วเนาะ ถ้าใครได้ดูน้องการ์ตูนเนาะ คือมันก็ จะพูดยังไงอะ เราก็แบบว่าโตมาด้วยดูหนังทีวี ดูดาราไทยใช่ไหมคะ มันก็ซึมซับตั้งแต่เด็ก แล้วก็ภาษาไทยนะคะทุกคน มันก็ไม่ได้แบบว่ายากเลยสำหรับคนลาวนะ อาจจะยากการพูดไม่ชัดเท่าไหร่ อย่างน้องการ์ตูนก็พูดไม่ชัดนะคะ คือยังไงอะ คนลาวอะ บางคนก็พูดไม่ชัดเลย อย่างน้องการ์ตูนก็พูดไม่ชัด แต่พอพูดไทยได้ ฟังไทยได้นะคะ คนลาวอะ ไม่ต้องเรียนรู้นะคะ โตมาก็รู้จักคำว่าไทยแล้วนะคะ ไม่ต้องเรียนรู้ว่าไปเขียนภาษาไทย ไม่ต้องไปเรียนภาษาไทยเพิ่มเติม และก็ไม่ต้องไปเรียนพูด คือโตมาก็พูดได้เลยอะนะคะ บางคนอาจจะพูดไทยไม่เก่งแต่ว่าออกอีสานนะคะ น้องการ์ตูนจะบอกว่าเลยว่า ประเทศไทยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่คนลาวแทบจะชื่นชมมากๆเลยนะคะ แล้วก็รักประเทศไทยนะคะ รักในความเป็นไทยนะคะ รักในการบริการของ ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้านะคะ <laughs> อาจจะพูดผิดไปหน่อยนะคะ FC ยังไงวันนี้น้องการ์ตูนเบลอๆอ่ะ เลิกงานมาใช่ไหมคะ เบลอๆนิดหนึ่ง ก็อาจจะเป็นเวลานักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ พูดเพราะแม่ค้าเนาะ แบบว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเลยเนาะ ก็นี่แหละ การแบบว่าเราก็ยัง เราเป็นคนลาวคนหนึ่งก็ยังแบบว่า รักการท่องเที่ยวไทยนะ แล้วก็การพูดจาดี น้องการ์ตูนชอบมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าน้องการ์ตูนมัน น้องการ์ตูนอะเวลาคนพูดใส่น้องการ์ตูนไม่ดีหรือว่ายังไง น้องการ์ตูนก็ไม่ชอบนะคะ เขาพูดไม่เพราะ คือน้องการ์ตูนจะไม่คุยด้วยนะคะ น้องการ์ตูนชอบคนที่มีความคุยด้วยแล้วให้เกียรติ คิดก่อนพูดอย่างนี้นะคะ น้องการ์ตูนว่าสอนมาดี พ่อแม่อบรมมาดี หรือว่าญาติพี่น้อง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย การเป็นไทยนี่มันสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ มันรู้สึกว่าประเทศไทยมันพัฒนานะคะ แต่ว่าคนไม่หยุดด้อยค่านะคะ คือพัฒนาไปกับประเทศคู่กันใช่ไหมคะ คนกับประเทศอ่ะ มันจะพัฒนาก้าวไกลไปด้วยกันเนาะ แต่บางคนก็แบบว่าประเทศพัฒนาใช่ไหมคะ แต่ว่าคนไม่พัฒนาด้วย อันนี้ก็เนาะ มันก็แย่แหละ แต่ประเทศไทยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่รุ่นใหม่ๆ เติบโตแล้วมีอะไรความรู้เยอะแยะมากขึ้นนะคะ จากไม่เคยเล่นโซเชียลอย่างนี้ก็เล่นนะคะ แต่บอกไว้เลย ตอนนี้นะคะโซเชียลอะอะไรก็แล้วแต่อันตรายมากๆเลยนะคะ ถ้าแบบว่าใครโทรมาหรือว่าคุยอะไรก็อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะทุกคน มันมิจฉาชีพเยอะมากๆเลย ปัจจุบันนี้นะคะ ยิ่งแบบว่าโซเชียลแบบว่า การพัฒนามันยิ่งมีมิจฉาชีพเยอะมากๆเลยนะคะ ขนาดนักข่าวยังโดนเลยนะคะ โอ้โห ขนาดแบบว่าอ่านข่าวเนาะ นักข่าวเก่งมากๆเลยยังโดนนะคะ คือมันเข้ามาหาเราอะด้วยทุกแบบเลยนะคะ ที่เราไม่คาดคิดได้นะคะ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ น้องการ์ตูนเป็นคนหนึ่งที่สายอะไรแปลกๆใหม่ๆ น้องการ์ตูนจะไม่รับเลยนะคะ ไม่รู้เป็นไรไม่ชอบ ถ้าเราได้คุยแล้วมันรู้สึกว่าเขาจะคุยให้เราเพลิน เรายิ่งเป็นคนอ่อนไหวซะด้วยนะคะ ก็เลยบอกกับตัวเองว่าถ้ามีสายเข้ามาแปลกๆอ่ะไม่รับ <laughs> เพราะว่าถ้าแชทอะไรก็แล้วแต่นะ ก็มีค่ะ น้องการ์ตูนก็ไม่สนใจ เพราะว่าเราไม่รู้จักใช่ไหมคะ โอเคนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าหรือคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องการ์ตูนกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้หน่อยนะคะทุกคน ถ้าน้องการ์ตูนพูดผิดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยคนดูมากๆเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย